นี่มาดู Rocco นะครับ Revo Rocco สายโหดคันนี้นะครับ นี่สายลุยนะครับดูกันชนหน้าอย่างเท่นะครับ สายลุยแบบนี้เลยนะฮะ สายลุยมันก็ต้องมีการตะกุยดินตะกุยฝุ่นอยู่นะครับสำหรับการลุยป่าลุยเขานะครับสำหรับเส้นทางออฟโรดนะครับผมสายออฟโรดก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ อันนี้คันนี้ทำอะไรมาบ้างพี่
ทำท่อแล้วก็ใส่พลังไฟฟ้า
ส่วนใหญ่เอาไปลุยไหมพี่อันนี้
ใช่
ลุยแหลก อันนี้ต้องการอ่า อ่าความไวของคันเร่งขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อนนะวันนี้มาเพิ่มคันเร่งไฟฟ้า โอเคอันนี้ช่างเบนติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่อยู่ในขั้นตอนการ calibrate
ใช่ครับ
หรือ calibrate เรียบร้อยแล้ว
calibrate ไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าอันนี้จะ calibrate ก่อนนะครับผม อันนี้ calibrate เรียบร้อยแล้วคันนี้จะปรับเซตให้ลูกค้าแนะนำลูกค้าเนาะตัวนี้จะมีคู่มือภาษาไทยให้นะครับนี่
ใช่ครับ
ได้กล่องแบบนี้แล้วก็มีคู่มือภาษาไทยแบบนี้ให้ทุกคันนะครับผมแต่ก็จะมีการแนะนำลูกค้าในการใช้เบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ดูลองดูกับน้องเขาหน่อยครับครับผม นี่นะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานกันไปเลยครับสำหรับคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้ตราบใดที่เราไม่ดัดแปลงสายไฟนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมใครที่อยู่ไกลไม่สะดวกเข้ามาติดตั้งเองง่ายมากๆนะครับผมมีวิธีเป็นคลิปสอนให้เลยนะครับผมหรือว่าสะดวกเข้าไปติดตั้งก็ระยองบ้านฉางปลวกแดงครับของมีพร้อมบริการทุกสาขาเลยนะครับใช้รถรุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สั่งออนไลน์ไปได้เลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ส่งต่อความแรงไปหนึ่งคันครับเช้านี้โอเคครับฝากกันไว้ด้วยครับ T O D Service Mile ครับช็อปบริการสำหรับรถอัปเกรดโดยตรงครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ